ทำเหรียญโปรยทานนะครับเลี้ยงแมวแล้วก็เป็นนายหน้าใน Tiktok ทำ3เรื่องอยู่ในช่องเดียวกันนะครับผมจะบอกแบบนี้ครับแนะนำว่าเราควรจะแยก 1 ช่องนะครับ1เรื่องจะดีที่สุดนะครับถ้าเราจะแยกทำเฉพาะช่องเหรียญโปรยทานเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มคนดูเนี่ยมันจะเล็กเกินไปแล้วก็การสร้างรายได้เนี่ยมันก็จะแคบพอสมควรนะครับดังนั้นผมแยกนะครับให้เป็นช่องแมว 1 ช่องเลยดีกว่าทำแต่เรื่องแมวนะครับอันนี้สร้างช่องขึ้นมาใหม่เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่องเก่าเนี่ยมันมั่วแล้วนะครับสร้างช่องเฉพาะแมวเลยนะครับตั้งชื่อให้มันหน่อยว่ามันเป็นแมวมี character อะไรยังไงนะครับแล้วเราก็ถ่ายไลฟ์สไตล์ของมันคนรักแมวก็จะมาดูเราลองคิดดูสิครับว่าคนรักแมวเนี่ยชอบอะไรนะครับเราก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำอาหารแมวนะครับการดูแลแมวโรคสัตว์แมวต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็เล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันของมันนะครับส่วนสินค้าที่เราจะมาขายเนี่ยก็คือสินค้าเกี่ยวกับแมวอาหารแมวปลอกคอแมวนะครับอะไรต่างๆเนี่ยเอามาขายแล้วว่าทำเป็นนายหน้าก็ได้เช่นกันส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือชอบทำช่องเกี่ยวกับนายหน้าใช่ไหมครับเราก็แยกมาอีกช่องนึงเลยเป็นช่องเกี่ยวกับขายของอย่างเดียวก็ได้เช่นกันนะครับการรีวิวสินค้าอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าจะให้ผมฟันธงเลยนะเราชอบแมวชอบเลี้ยงแมวนะครับก็โฟกัสเฉพาะช่องแมวเท่านั้นแล้วก็ดึงดูดสินค้าหรือว่าบริการนะครับที่เป็นสินค้าแมวเนี่ยเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เรานะครับหรือว่าเราจะทำสินค้าขึ้นมาขายเองก็ได้เช่นกันนะครับ